สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราก็อยากจะมาแนะนำ trick เล็กๆ น้อยๆนะคะ เกี่ยวกับการใช้งาน Excel นะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเรา แล้วก็save เวลาให้ได้มากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะสมมติว่าโจทย์ในวันนี้นะคะก็คือ เราได้รับคำสั่งมาว่าอ่ะเราจะต้องนำรายชื่อออกจากอีเมลทั้งหมดเหล่านี้นะคะ ก็คือสมมติว่าเขาให้เฉพาะแค่อีเมลมา มีแค่รายการรายชื่ออีเมลนะคะ ทีเนี้ยเขาอยากได้เป็น full name นะคะ เป็นอีกหนึ่งคอลัมน์ full name นะคะ เราสามารถทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ประหยัดเวลามากๆเลย ถึงแม้เราจะมีเป็นแบบเป็นหมื่นเป็นพันชื่อนะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายเพียงแค่คลิกเดียวเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ทีนี้คอลัมน์นี้ก็จะมีชื่อว่า full name นะคะอืม full name จากนั้นอ่ะบรรทัดแรกนะคะอ่ะของชื่อคนนี้นะ เราก็พิมพ์ไปเลยนะ Emma Jones แล้วก็กด enter นะคะ ลองนึกดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องมานั่งพิมพ์ทุกชื่อทุกชื่อแบบนี้เป็นร้อยๆชื่อค่ะ มันจะใช้เวลานานมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เรามีวิธีการง่ายๆก็คือ ทุกคนสามารถทำได้แบบนี้เลยนะคะ ก็คือกด control control นะคะ จากนั้นก็กด E นี่มาแล้วค่ะทุกคนเพียงแค่ หนึ่ง วินาทีเท่านั้นนะคะเสี้ยววินาทีเท่านั้น เราก็ได้รายชื่อของทุกคนมาครบเลยนะคะ แล้วก็ถูกต้องด้วยนี่ จากนั้นนะคะสมมติว่าตอนนี้อ่ะเราได้เป็น full name มาแล้ว แต่ทีนี้เราอยากแยกระหว่างชื่อแล้วก็นามสกุลนะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายเหมือนกันเลยนะคะ ก็กด copy copy ตรงคอลัมน์นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็วางข้างๆได้เลยกดวาง control V จากนั้นเราก็จะได้มาแบบนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้ก็ให้ไปที่ data นะคะ จากนั้นให้เราทำการ split นะคะ เป็น text to column นะคะ จากนั้นนะคะเขาก็จะขึ้นหน้านี้มา หน้านี้ก็จะเป็นแยกระหว่างชื่อและก็นามสกุลนะคะ ทีนี้สิ่งที่เขาใช้แยกก็คือเป็น space นะคะ เพราะว่าอย่างชื่อแรกใช่ไหมคะ อย่างเอมม่าใช่ไหมเอมม่าเขาก็จะมีเว้นวรรคแล้วก็โจนส์เป็นนามสกุลนะคะ ทีนี้ระบบตัว Excel เขาอ่ะเขาก็จะแยกตรงนี้ให้อะค่ะ หลังจากเอมม่าพอมันมี space ใช่ไหมคะ เขาก็จะแยกเป็นโจนส์อีกหนึ่งคอลัมน์ แล้วก็กด apply ไปเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ง่ายมากๆเช่นกันนะคะ ทีนี้เราก็เพียงแค่ทำการเปลี่ยนหัวข้อนะคะ จาก full ก็กลายเป็น first name แล้วก็อันนี้กลายเป็น surname เรียบร้อยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยยังไงก็ลองนำไปใช้งานกันดูได้นะคะ เพราะว่ามันสามารถช่วยให้ทุกคนประหยัดเวลาในการทำงานได้มากมากมากขึ้นเยอะเลยค่ะ